ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนกับพบกับช่อง Te Teen Channel นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกับพบกับช่อง Te Teen Channel นะคะนะคะนะคะ <coughs> ก็วันนี้นะคะทีนนะคะก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนเย้ วันนี้นะคะทุกคนทีนนะคะจะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะ อี พี สี่ ค่ะทุกคน ก็นะคะเนื่องที่เราจะทำ คิว แอนด์ เอ ครั้งนี้นะคะเพราะว่าเรานะคะทำช่องนี้นะคะครบหนึ่งปีนะคะทุกคนแต่ว่ายังก็ไม่ถึงพัน sub อยู่ดีโอเคค่ะทุกคนเรานะคะได้โพสไปที่ Facebook และ Instagram นะคะไว้ว่า คิว แอนด์ เอ ฉลองครบหนึ่งปีการทำ YouTube นะคะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนไป คำถามแรกกันก่อนเลยนะคะเราจะเอาจาก Facebook ก่อนนะคะทุกคนไปเลยค่ะ คำถามแรกนะคะมาจากพัฒนันนะคะถามว่าผมกลับไปดีไหมรู้สึกหมด passion ทำช่องอะ น้องหมายถึงว่ากลับไปทำ YouTube ดีไหมนะคะนี่ก็ ลงลงหายหายลงลงหายหายใช่ไหมทุกคนแต่ว่าก็ยังไม่ได้หายไปไหนก็ เราจะเอาเวลาว่างจริงๆของเรานะคะมาลงในช่อง YouTube เนาะนั้นก็ทำต่อไปเลยค่ะรู้สึกหมด passion ถ้ารู้สึกหมด passion จริงๆให้เรานึกย้อนนะคะว่าครั้งแรกที่เราอยากทำอะเราอยากทำเพราะอะไรเพื่ออะไรนี่นะคะคือเป็นคำถามที่อยู่ในหัวตลอดนะคะว่าถ้าทีนหมดไฟนะคะทีนจะทำยังไง ต่อไปนะคะมาจากน้องฝ้ายค่ะน้องฝ้ายถามว่าถ้าพี่จบม หก พี่จะเรียนสาขาอะไรคะทีนนะคะอยากเรียนสาขานิเทศศาสตร์ค่ะเพราะว่ามันตอบโจทย์ในการทำ YouTube แล้วก็สิ่งที่ทีนอยากเป็นด้วยนะคะทุกคน ต่อมานะคะมาจากน้องพลอยไพลิน ทำไมสวยได้ขนาดนี้พี่สาว
Nope.
พี่ว่าพี่ไม่ได้สวยนะคะทุกคนคือพี่รู้สึกว่าเป็นตัวตนของตัวเองนะคะดีที่สุดแล้วคนอื่นจะมองว่าเราสวยเราไม่สวยเราน่ารักไม่น่ารักอะนะนะคะมันขึ้นอยู่ที่คนดูนะคะทุกคนทำไมกล้องแม่งขาวจังวะ กล้องขาวเวอร์อะ ต่อมานะคะจะกลับมาเต้นหรือเปล่า สำหรับคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ทีนก็อยากจะบอกนะคะว่าทีนนะคะจะยกเลิกในการเต้นช่วงปีนี้นะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าทีนนะคะอยู่ม หก แล้วนะคะอยากจะตั้งใจเรียนเพื่อทำเกรดให้ได้เยอะๆนะคะแล้วก็เวลาจะต่อมหาลัยมันจะได้ต่อง่ายขอทุนง่ายอะไรง่ายด้วยนะคะถามว่าเลิกเต้นไหมก็ไม่เลิกเต้นขนาดนั้นงานโรงเรียนก็ยังเต้นอยู่แต่พวกงานแข่งก็จะงดงดได้งดค่ะทุกคน คำถามต่อมานะคะทำไมพี่ทีนน่ารักจุงนะคะก็พี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้น่ารักนะคะก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัวตนของตัวเองนะคะคนอื่นจะมองว่าสวยไม่สวยน่ารักหรือไม่น่ารักมันอยู่ที่คนดูค่ะทุกคน ต่อมานะคะให้วิธีแนะนำฟิลเตอร์ ไอ จี แบบปังปุริเย่ได้เลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะคำถามต่อมานะคะ มาจากของพี่พลอยนะคะ สุทธิดานะคะ ถามมาว่าเล่าวีรกรรมในวัยเด็กกับพี่ให้ฟังหน่อย ก็คือวีรกรรมของนี่กับพี่พลอยแล้วก็คนอื่นนะคะ เรามีวีรกรรมทั้งแสบแล้วก็สนุกมากนะคะ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวทีนจะเล่าสักเหตุการณ์หนึ่ง หมู่บ้านทีนนะคะ จะมีเด็กด้วยกันทั้งหมด แปดเก้า คนชายหญิงปะปนกันแต่หญิงจะเยอะกว่า ก็เขานะคะ ผู้ใหญ่เขาสร้างศาลาให้เราเลยเว้ย เพราะว่าแถวบ้านทีนหมู่บ้านทีนมันเป็นป่าใช่ไหมป่าเก่ามันก็จะมีแบบป่าเหลืออยู่ คือแบบ get feel ป่ะเขาทำศาลาให้ และคือศาลาเนี้ยเราใช้มาประมาณ สองสาม ปี แล้วจนมาถึงปีที่สามมันเริ่มผุพังแล้วใช่ไหมคะทุกคน ก็คือตอนนั้นนะคะพี่พลอย ก็นะคะพี่พลอยนะคะแบบเล่าเรื่องผีอยู่ เล่าเรื่องผีอยู่เว้ยแล้วทุกคนก็นั่งรุมรุมล้อมกันแล้วทีน่ะนั่งนั่งข้างหลังสุด get ป้าเป็นวงกลมใช่ไหมพี่พลอยจะอยู่ปกตรงนี้เราจะอยู่ตรงนี้เราอยู่ข้างหลังสุดเราอะได้ยินเสียงว่าอะไรเลื้อยมาใช่ไหมตอนแรกเราก็ไม่ได้เอะใจเราคิดว่าเป็นจิ้งหรีดจิ้งเหลนธรรมดาใช่ไหมคะทุกคนทีก็เลยหันไปพอหันไปปุ๊บมันไม่ใช่อย่างที่คิดค่ะทุกคนมันคืองูเห่าค่ะทุกคนจริงๆมันคืองูเห่าทุกคนคือมันเลื้อยมาใช่ไหมตอนแรกก็แบบเชี่ยแล้วก็เรียกทุกคนทุกคนงูทุกคนงูแต่ว่าทุกคนนะไม่ได้ตกใจไงเว้ยเพราะว่าอยู่ในป่าก็แบบไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่าเป็นงูเขียวงูเหลือมธรรมดา แต่ปรากฏว่าเป็นงูจงอางค่ะทุกคนคือมันแผ่แผ่แม่เบี้ยเลยเว้ยแล้วคือถ้าถ้าตอนนั้นอะทุกคนก็จะวิ่งหนีใช่ไหมคะใช่ค่ะตอนนั้นทุกคนวิ่งหนีค่ะแต่ถ้าเอาหลักความเป็นจริงอะถ้างูมาเราจะต้องอยู่เฉยๆใช่ไหมคะแต่เนี้ยถ้าเรายิ่งวิ่งมันจะตามใช่ไหมคะนี่ไม่สนค่ะนี่วิ่งค่ะวิ่งกันทุกคนเลยค่ะนี่ก็คือเหตุการณ์หนึ่งนะคะวิธีการที่แสบมากๆนะคะทุกคนมันมีเยอะอะทุกคนเดี๋ยวไว้จะเล่าให้ฟังนะคะใครอยากฟังเรื่องวีรกรรมตอนเด็กในกับเพื่อนหมู่บ้านเมนใต้ล่างด้วยนะคะต่อมาค่ะอยากให้พี่ทีนบอกสิ่งที่กลัวที่สุดค่ะ จะมี ผีวิญญาณอย่างเงี้ยทีนกลัวมากแต่ทีนก็ไม่ได้แบบจิตอ่อนใช่ไหมจิตแข็งอยู่นะคะก็กลัวแล้วก็พวกสัตว์นะคะจะเป็นพวกจิ้งจกค่ะจิ้งจกตุ๊กแกแมงมุมแมลงทุกคนคือทีนกลัวแมลงมากเว้ยคือแมลงอ่ะพอมันบินอ่ะทีนไม่รู้ว่ามันเป็นแมงภู่หรือผึ้งหรือต่อหรือว่าจะเป็นยุงคือทีนกลัวหมดนะคะคือมันบินมาคือทีนกลัวอย่างเดียวคือกลัวมันมาต่อยเราเว้ยทุกคนก็เลยกลายเป็นคนที่กลัวแมลงมากๆนะคะทุกคนแล้วก็สิ่งสุดท้ายสิ่งที่กลัวที่สุดคือ เขาไม่รักค่ะ ต่อมานะคะมาจากน้องที่โรงเรียนนะคะ รีวิวการประกวดเต้นครั้งแรกหน่อยค่ะ การประกวดเต้นครั้งแรกของพี่คือตอนเด็กค่ะทุกคนคือเด็กมากๆตอนที่ยังอนุบาลหนึ่งนะคะทุกคน คือตอนนั้นอะโดนเชิงว่าแบบแม่เห็นว่านี่ชอบเต้นไง ก็เลยแบบว่า เออไปเต้น และทีเนี้ยเราอะเต้นเพลงของพี่บี้เดอะสตาร์เราจำได้เลยว่าเราเต้นเพลงเพลงพี่เขา คือตอนซ้อมอะคือเต้นได้เว้ย แต่พอขึ้นบนเวทีไปอะทุกคน คือเราแบบ อยู่อย่างเงี้ยทุกคนคือไม่เต้นเลยเว้ย แล้วก็คือแบบการประกวดครั้งแรกก็คือรู้สึก fail มากเลยนะคะทุกคน แต่อย่างว่านะคะ คือตอนเด็ก คือถ้ามีภาพ คือคือถ้ามีภาพนะคะเราก็แบบอยากจะให้ดูอยู่แต่ว่ามันเด็กมากๆนะคะ ตอนนั้นก็แบบยังไม่มีกล้องโทรศัพท์อะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน ต่อมานะคะทำไมพี่ทีนคิดที่จะเป็นกระเทยนะคะอ่าค่ะทุกคนเราจะมาเล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ ในที่ คิว แอนด์ เอ กันก่อนนะคะ เราก็เคยพูดนะคะ ในบ้านทีนนะคะมีแต่ผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้า อา ป้า พี่ แม่ อะไรอย่างนี้เป็นผู้หญิงหมดนะคะ นับน้อยคนนะคะที่จะเป็นผู้ชายนะคะ ซึ่งทีนนะคะเติบโตในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงหมด มาทำให้ทีนซึมซับนะคะ และบวกไปด้วยกับทีนนะคะ มีพี่สาวนะคะ ซึ่งพี่สาวเขาก็จะเล่นแนวแบบผู้หญิง เราก็ต้องเล่นตามแนวเขาด้วย ทีนนะคะเป็นกระเทยหรือว่าเพศ แอล จี บี ที คิว นะคะ เป็นตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าอนุบาลหนึ่งเลยค่ะทุกคน ก็คือมันจะเป็นมันก็เป็นเลยเว้ย คือเราจะไม่รู้ตัวว่าเราเป็นไปได้ไงนะคะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรนะคะ แต่ว่าขอให้เป็นคนดีก็พอค่ะ ต่อมานะคะมาจากเพื่อนนี่นะคะ ชื่อนุ่นนะคะวรัชยา ในชีวิตการทำ YouTube ได้ผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้าง ก็ประสบการณ์ในการทำ YouTube นะคะ เรานะคะได้ประสบการณ์ทั้งมีความมั่นใจมากขึ้น พูดเก่งมากขึ้น เข้าสังคมได้ง่ายมากขึ้น คนรู้จักเยอะมากขึ้นนะคะ สิ่งพวกนี้นะคะจะทำให้เรานะคะ กลายเป็นคนที่กล้าแสดงออกนะคะ กล้าแสดงออกในทางที่ดีนะคะ ไม่ใช่ในทางที่แย่ ต่อมานะคะมาจากน้องพัศกรนะคะ ทำไมพี่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้คะ เกิดจากการทีนะคะมีความรักค่ะทุกคน เกิดจากการทีมีความรักนะคะ และทำให้ทีแบบเราต้องพัฒนาขึ้นเว้ย คือตอนนั้นอะทีนเป็นคนที่หน้าแย่มากทุกคน คือชอบใครก็เขาไม่ชอบอยู่ดี อ้วนดำ คือไม่รู้จะทำยังไงนะคะ แล้วคือแม่นะคะ ต้องขอบคุณแม่นะคะ ที่ทำให้ทีนะคะ ได้ดัดฟันนะคะ พอดัดฟันเสร็จนะคะ แล้วทำให้ทีนเปลี่ยนแปลงเลย ไม่ว่าจะเป็นหันมาดูแลผิวมากขึ้น หันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากยิ่งขึ้น หัดแต่งตัวให้โอเคมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนนี้นะคะ ก็สู้ๆนะคะสำหรับคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเราหน้าตาไม่สวย หรือหน้าตาไม่น่ารัก หน้าตาไม่หล่อ หน้าตาขี้เหร่ แต่อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจของเราค่ะ ทีนมีช่อง YouTube กี่ปีแล้ว ก็สำหรับช่องนี้นะคะเพิ่งครบรอบหนึ่งปีค่ะ แต่ว่าในช่องเก่าๆเลยนะคะ ทีนนะคะก็จะเป็นช่วงป สี่ ป ห้า ป หก ทีนจะทำเล่นๆเฉยๆก็ช่องนั้นก็จะเป็นช่องช่องแบบลงเล่นๆกับน้อง ถ่าย เอ็ม วี ถ่ายเพลง ก็ช่องนั้นก็ถูกแฮ็กไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือ Gmail โดนแฮ็กเลยเว้ยทุกคน คือมันโดนแฮ็กไปเลยอะแบบเราก็รู้สึก fail เพราะว่าเราก็อยากจะเก็บ YouTube นั้นไว้นะคะ เอาไว้ดูแบบตอนเราโตอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกเสียดาย แต่ไม่เป็นไรค่ะ อนาคตอยากเป็นอะไร อนาคตนะคะทีนะคะอยากเป็นดารานักแสดงนะคะ อันนี้คือไม่ได้มั่นนะคะ แต่ว่าอยากเป็นจริงๆ อยากลองทำงานการบันเทิงนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะแบบว่างานการบันเทิงอาจจะแบบมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ แต่สิ่งที่ทีนอยากทำก็คืออยากทำมันจริงๆ ทีนชอบมันจริงๆ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ทีนอยากเป็นคืออยากเป็นครูสอนเต้นค่ะ ต่อมานะคะ เพลงที่ชอบมากที่สุดตั้งแต่ cover มา ถ้าชอบมากที่สุดเหรอ ชอบ Scream คือชอบ Scream ที่สุด ชอบมากๆค่ะเพลงนี้คือเป็นรู้เป็นเพลงที่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับทีนแล้วก็มันมันเข้ากับทีนมากๆเพราะว่าเนื้อเพลงมันกระแทกดีชอบชอบมากต้องไปฟัง ต่อมานะคะ พี่ทีนน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ มาจากน้องอาโปนะคะ พี่นะคะน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะคะ ต่อมานะคะ พี่ทีนชอบฟังเพลงอะไรคะ พี่นะคะชอบฟังเพลงเพลงกีดกั้นนะคะ เพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันนะคะ ต้องไปฟังนะคะ คือมันดีมากตอนนี้คือติดเพลงนี้ ต่อมานะคะ พี่ชอบใครตอนนี้ ตอนนี้ทีนไม่ได้ชอบใครเลยค่ะ อาจจะแบบมีปลื้มๆบางคนนะคะ ก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบว่าไม่อยากมีใครอะทุกคน ถึงแต่เปิดใจนะ แต่เปิดใจอยู่ แต่เปิดใจอยู่แต่แบบว่ามันยังคนที่เข้ามา มันยังไม่ใช่ เก็ตไหมมันยังไม่ใช่ เราก็เลยที่จะยังไม่ชอบใครค่ะทุกคน ต่อมาค่ะ อยากให้พี่เล่าประสบการณ์ขนหัวลุกทีค่ะ ก็คือเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกนะคะ ก็คือคลิปนี้ถ้าพี่เล่านะคะ อาจจะนานหน่อย ถ้าใครอยากให้ทีนะคะทำคลิปเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกทีจะทำคลิปแยกให้นะคะ แต่ต้องดูก่อนนะคะว่าใครจะอยากดูหรือเปล่า เมนใต้ล่างให้นะคะ ตอนแรกที่พี่เป็นพ่อแม่พี่โอเคไหม พ่อแม่รู้สึกยังไง พี่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าพ่อแม่น่าจะชินตั้งแต่ทีนยังเด็กนะคะ เพราะว่าทีนแบบ ตุ้งติ้งตั้งแต่เด็กอะทุกคนก็คือแบบพ่อแม่ชินแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ยอมรับได้ เขาก็พูดอยู่เสมอว่าเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดีก็พอค่ะ ต่อไปนะคะมาจากน้องแนทนะคะ ไม่ทราบว่ามีแฟนยังครับ แล้วถ้าพี่อยู่กับผู้ชายสองต่อสองที่ถูกสเปคจะทำอะไรกัน ถ้าตอนนี้นะคะพี่ไม่มีแฟนไม่มีคนคุยนะคะ ทุกคนสามารถ ดี เอ็ม ทักมาได้นะคะ ถ้าพี่อยู่กับผู้ชายสองต่อสองแล้วตรงสเปคใช่ไหมคะ พี่ก็จะเขินนะคะ ไม่ไม่กล้าทำอะไรเลยนะคะทุกคน โอ้ยมันเขินจริงๆอ่ะ คือแบบถ้าสมมติว่าผู้ชายที่ตรงสเปคมากๆ คือแบบไม่กล้า ไม่กล้าจริงๆ คือแบบไม่กล้าทั้งจะจับมือ ไม่กล้าทั้งจะอะไรเงี้ย คือแบบแบบตัวแข็งตัวแข็งค่ะทุกคนคำถามต่อมานะคะ มาจากน้องแบมนะคะ พี่ทีนเคยโดนบูลลี่เหยียดเพศเหยียดเพศ พี่ทีนเคยโดนบูลลี่เหยียดเพศบ้างไหม แล้วพี่ทีนทำยังไงคะ พี่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเหยียดเหยียดเรามานะคะ คือเขาอิจฉาเราค่ะ เพราะหนึ่งเขาไม่มีความสามารถแบบพวกเราอะค่ะ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะ พวกเพศ แอล จี บี ที คิว นะคะ ส่วนมากนะคะ เขาจะมีความคิดที่สร้างสรรค์มากๆค่ะ และเป็นคนที่สร้าง entertain ให้กับทุกคนได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วการถูกเหยียดเพศค่ะสำหรับทีนนะคะ ทีนมองเป็นเรื่องปกติไปเลยค่ะ ที่เขาเหยียดเราเพราะเขาอิจฉาเราค่ะ คำถามต่อไปนะคะ มาจาก ไอ จี หรือ Instagram นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีคำถามอะไรบ้าง ทุกคนคะ ไอ จี นะคะคำถามจะค่อนข้างน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าคนที่ติดตามทีนส่วนมากจะมาจาก Facebook นะคะทุกคน มาเต้นได้ยังไงเล่าให้ได้ไหมคะ แล้วก็ทริคการล็อกท่าเต้นวิธีทำให้น่ารักด้วยค่ะ มาคำถามแรกกันก่อนเลยนะคะคือทีนนะคะมาเต้นได้เพราะว่าทีนนะคะ อยากปรับปรุงตัวเองนะคะ อย่างที่ทีนนะคะ เคยทำคลิปที่ว่าทีนเคยเที่ยวกลางคืนหรือเรียกกันว่านั่นแหละค่ะ ทีนจะไม่พูดนะคะ มันจะเหมือนกับว่าทีนเหยียดตัวเองมาก่อนนะคะ ก็คือทีนนะคะหันมาดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นเพศนี้แล้วรู้สึกว่าทำตัวต่ำแบบอยากพัฒนาตัวเองขึ้น ทีนรู้สึกว่าตัวทีนนั้นต่ำมากๆค่ะทุกคน ทีนก็เลยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ด้วยการหันมาเต้น cover dance ดูค่ะ เพราะว่าตัวเองนะคะชอบเต้นตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยแบบอยากลองเต้นจริงจังดูนะคะ ก็เลยได้เต้นนะคะ การล็อกท่าเต้น การล็อกท่าเต้นนะคะสำหรับทีนนะคะ ทีนมีทริคอย่างหนึ่งค่ะ คือเวลาเราจะทำอะไรอะเหมือนคิดซะว่าข้างๆ ข้างหน้าข้างหลังคือกระจกค่ะ เช่น ตรงนี้เป็นกระจก เหมือนเป็นกำแพงก็ได้อะ มันจะ เหมือนแบบ เหมือนมีอะไรตรงนั้นแล้วให้มันแบบ หยุด หยุดอย่างเงี้ยเห็นปะข้างหน้าหยุด หยุดอย่างนี้นะคะทุกคน นี่นะคะคือที่แบบทริคการล็อกท่าเต้นของทีนก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่ทีนเริ่มมาทำ YouTube ได้ไงครับ คือเอาง่ายๆก็คือตอนเด็ก ตอนเด็กเลยแบบ อยากแบบอยากเป็นเหมือนตอนนั้นจะเป็นเหมือนดูช่องเด็กจิ๋วแบบอยากเป็นเหมือนน้องเด็กจิ๋วจังก็เลยแบบอยากทำก็เลยทำบ้าง ก็มีแค่นี้แหละ ก็คืออยากทำเพราะว่ามันดูสนุกแล้วก็แบบมันว่างด้วยแบบช่วงเด็กก็ชอบตัดต่อด้วยประเด็นก็คือ แล้วก็เลยอยากทำมานะคะทุกคน อนาคตอยากเป็นอะไร อย่างที่บอกตอนแรกไปนะคะ คืออยากเป็นดารานักแสดงแล้วก็ครูสอนเต้นค่ะ พี่ทีนสูงเท่าไหร่คะ พี่นะคะสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตอนนี้ไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยหกสิบสองหรือหนึ่งร้อยหกสิบสามแล้ว ก็รู้สึกว่าตัวเองเตี้ยอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อนคนอื่นอะเนี่ย เนี่ย เนี่ย อย่างนี้กันอะก็คือแบบรู้สึกว่าตัวเองเตี้ยมากค่ะทุกคน จบแล้วค่ะทุกคน เย้ โอเคค่ะทุกคนก็ทีนะคะห่างหายไปนานก็จริงนะคะ แต่ว่าทีนก็ไม่ได้หายไปเลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ทีนนะคะ ถ้าใครอยากให้ทีนทำคลิปอะไรนะคะเมนไว้ใต้ล่างได้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ